เมื่อเกือบ100 ปีก่อน ย่านห้วยขวางยังไม่คึกคักเหมือนทุกวันนี้ ตอนนั้นเป็นแค่ชุมชนเล็กๆ มีคลองเล็กไหลผ่าน ผู้คนสัญจรด้วยเรือพาย และยังมีเกวียนกับรถม้า มีครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาววัยเพียง 10 ขวบ ทุกเย็น เธอมักจะนั่งรอพ่อที่กลับจากทำงานแถวๆ ท่าน้ำข้างคลอง เธอชอบร้องเพลงกล่อมเด็กไปพลางๆ เหมือนเป็นสัญญาณให้พ่อรู้ว่า ลูกกำลังรออยู่ แต่คืนหนึ่ง เกิดฝนตกหนัก น้ำในคลองเชี่ยวกราก เสียงกีบม้ากับเสียงตะโกนดังสนั่น รถม้าวิ่งผ่านถนนแคบๆ ริมคลอง และเด็กหญิงคนนั้น ถูกรถม้าชนตกลงน้ำต่อหน้าชาวบ้าน ไม่มีใครช่วยได้ทัน ร่างเธอถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ และเชื่อกันว่า ถูกฝังไว้เงียบๆ แถวนั้น เวลาผ่านไปหลายสิบปี ห้วยขวางกลายเป็นตลาดที่คึกคัก ผู้คนมากมายย้ายเข้ามาอยู่ แต่ชาวบ้านเก่าก็ยังเตือนลูกหลานว่า อย่าเดินตลาดเก่าตอนดึก เพราะหลายคนที่กลับบ้านดึกเล่าว่า ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลงเบาๆ เหมือนเพลงกล่อมเด็กโบราณ ลอยมาตามสายลมจากคลอง ทั้งที่เวลานั้น ตลาดว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย บางคนเล่าว่า เห็นเงาเด็กชุดขาวนั่งห้อยขาอยู่ตรงท่าน้ำเก่า พอขยับเข้าไปใกล้ๆ ร่างนั้นก็หายไปทันที เหลือเพียงเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหู “พ่อ กลับมาหาหนูได้ไหม” จนทุกวันนี้ ย่านห้วยขวางยังคงคึกคัก แต่ใครที่เป็นคนพื้นที่จะรู้ดีว่า มีบางมุมที่ไม่ควรเดินผ่านตอนกลางคืน เพราะไม่แน่ว่า คุณอาจจะได้ยินเสียงเพลงเก่าๆ ของเด็กคนนั้น เหมือนเธอยังนั่งรอใครอยู่เสมอ